มาเรียนรู้ เรื่อง การบำรุงดูแลรักษาต้นไม้
กิ่งก้านใบสามสี่กิ่งก้านใบชะชะใบก้านกิ่งกิ่งก้านใบชะชะใบก้านกิ่งฝนตกลงมาจริงๆฝนตกลงมาจริงๆชะชะกิ่งก้านใบชะชะกิ่งก้านใบ กิ่งก้านใบชะชะใบก้านกิ่งกิ่งก้านใบชะชะใบก้านกิ่งฝนตกลงมาจริงๆฝนตกลงมาจริงๆชะชะกิ่งก้านใบชะชะกิ่งก้านใบ
สวัสดีค่ะเด็กๆพบกับคุณครูทัศน์และ
สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูมิ้วในช่อง
ในช่อง ครูทัช channel อีกแล้วค่ะ
แล้วค่ะ
สำหรับคลิปนี้ไปเรียนเรื่องอะไรดีคะคุณครูมิว
สำหรับคลิปนี้นะคะ วันนี้เราจะพาเด็กมาเรียนรู้เรื่อง การบำรุงดูแลรักษาต้นไม้ค่ะ
การดูแลรักษาต้นไม้ มีวิธีการง่ายๆมากเลยค่ะเด็กๆสามารถนำไปใช้ดูแลรักษาต้นไม้ที่อยู่รอบบริเวณบ้านของเราได้เลยนะคะเริ่มจากอันดับแรก เราต้อง พรวนดินให้กับต้นไม้ก่อนค่ะเด็กๆพรวนดินแล้วทำยังไงคะครูมิว
อ่าพรวนดินแล้วอ่าสมมุติเราเริ่มจากขั้นตอนการปลูกเลยนะคะ แล้วก็ปลูกต้นไม้ แล้วก็ถ้าพรวนดินแล้วถ้ามีวัชพืชนะคะ ก็ต้องถอนวัชพืชออกด้วยค่ะ
อ่าถ้ามีปุ๋ยหรือว่าปุ๋ยคอกบ้านเรานะคะไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยขี้วัวขี้ควายหรือขี้ไก่ขี้เป็ดขี้ไก่เนี่ยเด็กสามารถนำปุ๋ย มาใส่บริเวณใกล้ๆกับโคลนต้นไม้ได้เลยนะคะเด็กๆมันจะเป็นปุ๋ยที่ให้กับสารอาหารให้กับต้นไม้ของเราได้ดีมากๆเลยค่ะ หลังจากเราใส่ปุ๋ยเสร็จแล้วต้องทำยังไงคะคุณครูมิว
เราก็ต้องรดน้ำค่ะ รดน้ำให้ชุ่มเลย
นี่เลย รดน้ำถ้าปลูกใหม่ๆต้องรดเช้ารดเย็นแต่ถ้านานไปหน่อยเราอาจจะรดเฉพาะช่วงเช้าหรือเฉพาะช่วงเย็นอย่างนี้ก็ได้ถ้าเกิดว่ารากมันหยั่งมันติดแล้วนะคะเราสามารถ รดน้ำ วันหนึ่งก็คือรดแค่ครั้งเดียวก็ได้นะคะนอกจากการที่เรา รดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ย กำจัดวัชพืชเหมือนที่คุณครูมิวพูดนะคะเราก็ต้องมาดูเรื่องใบ ถ้าเกิดว่ามันมีใบอย่างไม้ประดับถ้ามันมีใบที่มันเป็นใบแห้งๆเราสามารถดึงใบออกมากลบตรงที่โคนต้นไม้เพื่อที่จะทำใช้เป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้ของเราได้อีกนะคะอันนี้เป็นวิธีการง่ายๆเลยเด็กๆลองไปทำดูนะคะว่าเด็กๆจะทำดูแลรักษาต้นไม้ถูกวิธีหรือเปล่าหรือว่าใครมีวิธีที่แตกต่างจากคุณครูทัชและครูมิ้วอย่าลืมมาบอกเล่าให้ครูทั้งสองท่านฟังด้วยดีกว่านะคะเราจะได้มาแชร์ประสบการณ์กันดีไหมคะครูมิ้ว
ใช่ ดีค่ะเดี๋ยวคุณครูทั้งสองจะรอชมนะคะเด็ก
อืมอย่าลืมนะคะไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับไม้ผล การดูแลรักษาก็ไม่แตกต่างกันเลยนะคะอย่าลืมให้ปุ๋ยให้น้ำเพื่อต้นไม้ของเราจะได้เจริญเติบโต
ๆโต
สวยงามให้ร่มเงากับเรานะคะสำหรับคลิปนี้ครูทั้งสองท่านลาไปก่อนค่ะ
บ๊ายบายค่ะเด็กๆ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่ได้เรียนรู้การดูแลบำรุงรักษาต้นไม้ เด็กๆดูแล้วนำไปปฏิบัติใช้กันด้วยนะคะ และต่อไปเรามาเรียนรู้คำศัพท์กันต่อเลยค่ะ
Look after. Look after.
ดูแล ดูแล
Manure. Manure.
ปุ๋ยคอก ปุ๋ยคอก
Water. Water.
น้ำ น้ำ
เก่งมากค่ะเด็กๆ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย